นายอนุทินชาญวิรกูลค่ะนายกรัฐมนตรีนำรายชื่อคณะรัฐมนตรีขึ้นทูลกล่าวทูลกระหม่อมถวายแล้วเมื่อช่วงเย็นวันนี้หล้างเสร็จสิ้นในกระบวนการตรวจสอบประวัติและคุณสมบัติรัฐมนตรีตามรถถมัฐธรรมนูญปี2560ค่ะโดยโผลมอล่าสุดนายอนุทินนายกรัฐมนตรียังคงควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและยังมีรมัฐมนตรีช่วยว่าการอีก3ามตำแหน่งค่ะส่วนตำแหน่งคนนอกรวมไปถึง ตำแหน่งของรองนายกรัฐมนตรีก็มีเข้ามาทั้งหมด9ตําตำแหน่งนะคะตามที่ได้มีการเปิดเผยไปก่อนหน้านี้ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเข้ามาดํารงตําแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงเศรษฐกิจแล้วก็ต่างประเทศรวมไปถึงกลาโหมค่ะและที่น่าจับตาดูก็คือกระทรวงยุติธรรมนะคะตามโผลยังคงเป็นชื่อของพลตํารวจโทร,รัธพลนวรัตน์ค่ะท่ามกลางกระแสข่าวการเมืองว่าตําแหน่งนี้จะเป็นสายล่อฟ้าเพราะรัฐบาลของพรรคภูมิใจไทยทั้งที่มาของรัฐมนตรีและ ปมไปเรื่องของการที่จะเข้ามาสางคาดีต่างๆค่ะอีกตําแหน่งที่พิกโผเข้ามาคือนายโสพลสารำค่ะอาจจะเป็นรัฐมนตรีเป็นรองนายกรัฐมนตรีนะคะและนางสาวมาริกาจิระพันวาน,นิช์น่าจะเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมานาคมโดยเหตุผลที่มาพิกในช่วงสุดท้ายก็คือการเตรียมพมพร้อมสู่การเลือกตั้งนั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องของคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญนะคะก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีก็ยืนยันแล้วว่าการตรวจสอบครบถ้วนถูกต้องทั้งหมดหากใครจะฟ้องร้องตรวจสอบอีกครั้งก็เป็นสิทธิ์ที่สามารถดําเนินการได้โดยเฉพาะโผคมออนุทินหนึ่งยังคงมีชื่อของร้อยเอกธรรมนัฐพมเผ่าอยู่และก็ขณะเดียวกันค่ะ งานของรัฐบาลพักภูมิใจไทยเดินหน้าเข้าสู่เส้นทางการบริหารราชการแผ่นดินในฐานะรัฐบาลเฉพาะกิจ4เดือนก่อนจะยุบสภาและจัดการเลือกตั้งใหม่นะคะล่าสุดก็มีสสและอดีตสสเข้ามาสมัครสมาชิกพักภูมิใจไทยนําโดยนายชุมพลจนุนใสพร้อมกับอดีตสสจังหวัดชุมพรนะคะแล้วก็ยังมีทางด้านของ อดีตสสในกลุ่มบ้านใหญ่ชุมพรจากพกรรคกวมไทยสร้างชาติลงชื่อสมเสื้อเป็นสมาชิกพรรคภูมิใจไทยแล้วโดยมีนายพิพัฒนรัชกิจประการให้การต้อนรับจับมือพร้อมสู้ศึกเลือกตั้งในพื้นที่ภาคใต้ค่ะมีความมั่นใจว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยสามารถนำพาประเทศไปได้และก็ทำทุกอย่างเพื่อให้ประเทศมีความมั่นคงให้ประเทศเดินไปข้างหน้า ทำเพื่อประเทศไทยครับรนี่คือจุดยืนของพวกผมนะครับอันนี้สำคัญที่สุดครับในฐานะที่ท่านถามผม <c oughs> ผมก็ตอบอย่างนี้แหะครับรโอเคอ่าสสเรามากันตอนนี้สอสอมาให้กำลังใจก่อนเพราะว่ายังมาไม่ได้แต่แต่กลุ่มานายกทีมพลังจุมพรและทีมงานเนี่ยมากือบห้ชีวิตครับ เราไปไหนไปกันทั้งทีมครับนายพิพัฒย์ยังแสดงความมั่นใจว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าสสภาคใต้พักภูมิใจไทยจะได้รับเก้าอี้เพิ่มนะคะแล้วก็เชื่อว่าหลังจากนี้จะมีเพื่อนนักการเมืองใน14จังหวัดภาคใต้เข้ามาร่วมงานเพิ่มอีกค่ะขณะที่ล่าสุดค่ะปรากฏภาพนะคะร่วมโต๊ะอาหารระหว่างเพื่อนนักการเมือง ที่อาจจะหมายถึงนายเอกรั์พร้อมพันธ์ค่ะกับนายอนุทินชาญวีรกูลนะคะรวมไปถึงเพื่อนสอสอนะคะที่ประกาศลาออกจากเลขาธิการพักรมไทยสร้างชาติไปวันนี้และเป็นที่น่าสังเกตว่าหนึ่งในชนวนเหตุของการตัดสินใจครั้งนี้คือการโหวตเลือกนายอนุทินนั่งนายกรัฐมนตรีค่ะ